ใช่ไหม
พวกหนูน่ะ
ใช่ไหม
มีอะไรติด
ว้า
พี่เปิดให้แล้วนะ
อ้าวเหรอเขาเปิดให้หนูแล้วเหรอ อะไรนะเนี่ย ฮะ เออเปิดเปิดปิด อ่ะ
อ่ะโอเคนะ อ่ะเปรี้ยวคะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะเห็นบอกบทบาทเราเป็นไงบ้างก็ต้องไปปะทะกันคารมหลายคนมาก
ก็เรื่องนี้นะคะในบ่วงวิมาลาหนูรับบทเป็นออนปรียาค่ะก็ออนปรียา character ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วก็เป็นคนที่เหมือนอยากได้อะไรก็ต้องได้แล้วก็ของที่เป็นของเราก็คือพี่มิกในเรื่องคือคุณกันนะคะก็คือเราก็ยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากให้เขา แบบไปเป็นของใครอะไรเงี้ยเราก็เลยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขาแล้วก็ อยากได้บริษัทอะไรของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้ต้องเปลืองตัวขนาดไหนพี่
คุณมิกเขา
โอ้โฮ
คุณมิกเขาบอกว่าต้องเปลืองตัวนะเรื่องเนี้ย
ก็จริงๆแล้วมันอยู่ในขอบเขตในในแบบที่เราโอเคอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าเยอะกว่าเรื่องที่ผ่านมาไหมก็เยอะกว่ามากๆค่ะ
โอ้โหเราเตรียมตัวยังไงเอาเลยดี
จริงๆแล้วอะก็คือหนูอะ เพิ่งมารู้อะไรแบบก่อนการทำงานแค่แป๊บเดียวเพราะว่าเขาคงไม่อยากให้หนูเครียดอะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งพี่หนิงทั้งพี่ต่อผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอจะรู้มาบ้างว่าบทของเราอะมันมีมันมีโรคที่ที่ออนปรียาเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าแบบเออมันก็มันก็ยากสำหรับเราแล้วก็แบบเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามากเหมือนกัน
ถึงขั้นปากเปื่อยไหมคะเปรี้ยว
ทำกันบ้าน
<chuckles> ปากเปื่อยไหมเอ่อ ก็นิดนึงนะคะเพราะว่าในเรื่องปกติแล้วเราจะเล่นแค่กับพระเอก แต่เรื่องนี้ก็คือประมาณ สามสี่ คนที่เป็นผู้ชายของออนปรียา <chuckles>
อ่ะหนูมี stand-in ไหมคะ
หนูมี stand-in แค่แค่ฉากที่มันแบบว่าวาบวิวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วแต่แต่บางฉากเราก็จริงจังเองใช่ไหมลงมือ
มีเก่งไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
เอง
<chuckles>
เกิดไหมเอาจริงๆ
เขินนะ <chuckles> แต่ว่าโชคดีที่คนที่มาเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ต้องแบบจูบกับเราอะไรอย่างเงี้ยที่หนูเป็นคนที่แบบคนที่หนูรู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำกันบ้านหนักไหมเรื่องนี้
หนักมากค่ะเพราะว่าเป็นบทที่ค่อนข้างยากมากๆในเรื่องของซีนอารมณ์แล้วก็ในเรื่องของ character อะไรต่างๆเนี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่แบบอุ๊ยเราร้ายแบบเหมือนที่เราเคยเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันร้ายแบบมีชั้นเชิงแล้วก็ร้ายแบบผู้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับก็จับจิ้นแล้ว
อะไรนะคะ
แฟนคลับจับจิ้นแล้ว
จับจิ้นใช่ไหมจิ้นกับพี่มิกใช่ไหมคะก็ก็ใช่ค่ะก็มีแฟนคลับจิ้นอยู่เหมือนกันเห็นเขาแท็กแท็กมาในไอจีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ เป็นไงบ้างคะ เป็นคู่ใหม่เลย พี่มิกคือแบบเหมือนเคมีสาธารณะเล่นกับใครก็มีประเด็นตลอดเลยนะ
ใช่ เขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนทำให้บรรยากาศในกองมันแบบสดใสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่ พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาเห็นเราพูดน้อยเขาก็จะแกล้งเราแต่หนูเป็นคนที่ นิ่งแต่ว่า ขำง่ายอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบมาแกล้งชอบมาทำให้แบบ ให้ทุกคนแบบมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเราก็ได้เราก็ได้มีเสียงหัวเราะเพราะว่าคุณมิกค์ ทองระย้าเหรอคะอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเขาก็ชอบ spoil ด้วย
อืม
spoil ทุกคนไม่ใช่แค่หนูนะเขาจะแบบซื้อของกินมาให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคอย take care ทุกคนตลอด
อืมเขาเป็นคนแบบตบมุกบูบะอย่างนี้เราทันมุกเขาไหม
เขาอะชอบไม่ทัน
อ๋อ ไม่ทักคนอื่น
ใช่แต่เขาชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดนแกล้งบ่อยไหมในกอง
บ่อยหนูโดนบ่อยมากเพราะว่าหนูอะ <chuckles> ชอบหลับไง <chuckles> ชอบหลับในกองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะแบบชอบแอบถ่ายชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแกล้งหนักถึงขั้นแบบว่าร้องไห้ไหมคะ
หนูไม่เคยร้องไห้เลยอะในกองเพราะว่ามัน
เออ
happy มากๆค่ะเบื้องหลังคือหน้าละครน่ะคือพวกเราแบบซีเรียสกันมากในในละครในฉากอะไรต่างๆที่เราถ่ายในแต่ละวันน่ะหนูค่อนข้างรู้สึกว่าหนูพี่มิกแล้วก็ปูเป้อะ
อืม
แทบจะเป็น Bipolar แล้วอะตอนที่เล่นละครเพราะว่าวันหนึ่งคือซีนอารมณ์เยอะมากๆเพราะฉะนั้นแบบเบื้องหลังอะมันก็เลยมีแต่ความแบบว่าเฮฮาอะไรเงี้ย
อืม อืมมีโอกาสได้แบบเอาคืนยังคะ
หนูเอาคืนบ่อยอย่าให้ถึงทีหนูอะ <chuckles>
<laughs> อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเปรี้ยวบอกว่าได้อ่า ละครเรื่องนี้ได้ใช้อารมณ์มากได้ใช้ซีนเยอะมันแบบกระทบถึงแบบเวลาเราออกจากกองไปแล้วอย่างเงี้ยเออ
อืมมีบ้างไหมใช่ไหมคะ
มันกระทบความรู้สึกเราไหม
มีบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเป็นมันเป็นซีนที่
อืม
หนักมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวันหนึ่งที่ที่หนูร้องไห้ตั้งแต่แบบ เก้าโมงจนถึงสี่โมงเย็นแบบไม่ได้หยุดเลยหนึ่งซีนนะที่หนูถ่ายเออหนูก็เลยรู้สึกว่า
เออ
มันอาจจะติดมานิดหนึ่งเพราะว่าเราเหมือนต้องโฮอารมณ์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นซีนที่แบบค่อนข้างยากมากๆอะไรเงี้ยบางทีกลับมาก็ก็มีแบบดาวน์ๆบ้างแต่หนูก็รีแลกซ์ด้วยการแบบดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแบบอารมณ์แบบไปใช้กับคนข้างๆไหมแบบคนใกล้ตัว
ไม่มีค่ะหนูหนูแยกได้ว่าแบบเฮ้ยเราทำงานนะอันนี้เราเราถ่ายเสร็จแล้วนะแต่เราแค่อาจจะดาวน์กับตัวเองมากกว่าที่แบบเราร้องไห้มาทั้งวันน่ะมันคงแบบมันคงไม่มีอารมณ์แบบว่าไปแบบสดใสอะไรเงี้ยแต่คงแบบไม่ได้ไปวีนคนอื่นอะไรเงี้ยไม่มี
อืม นอกจากดูซีรีส์แล้วมีอะไรที่แบบฮีลความรู้สึกของเราได้บ้าง
เล่นกับหมา
เล่นกับ
<chuckles> คือเห็นหน้าหมาก็แบบโอ้เราก็ทำเสียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความสุขแล้ว
อ่ะมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป
หนูออกได้เหรอ
อะไรนะไปถ่าย